ช่วง Hip Style by TARO
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคามิกาเซ่อยู่พวกเราสองคนอีกครั้งนะครับผมในช่วงของ Hip Style by TARO ช่วงเวลาสั้นๆที่เต็มไปด้วยความมันโดนใจวัยรุ่น ผม เอ็ม ซี เปรม ทาโร่ เอ็ม ซี ปีที่สามจ้า
และเนียบทาโร่ เอ็ม ซี ปี สาม ค่ะ ตอนนี้นะคะในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยก็ประสบกับปัญหาอุทกภัยกันอยู่นะคะ แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ยังท่วมท้นไม่แพ้กันเลยก็คือน้ำใจของคนไทยค่ะ
พวกเราก็อยู่กันที่โรงเรียนแย้มสะอาดนะฮะเป็นศูนย์รวมของผู้ที่มีจิตอาสานะครับเพื่อที่จะมาทำอาหารเนี่ยให้กับผู้ที่ประสบภัยในครั้งนี้นะครับผม
อย่างนั้นอย่ารอช้าเลยนะคะ เราไปช่วยพี่ ๆ เขาทำกันดีกว่านะ
ไปเราไปช่วยกันเลยครับผม
ขอถามคุณป้านิดนึงนะคะ ว่ามาทำกับข้าวไปให้ที่ไหนคะ
จะไปเลี้ยงที่ศูนย์อพยพที่วัดกลางคลองสี่ค่ะ
บ้านคุณป้าน้ำเป็นไงบ้างครับ
ท่วมแล้วค่ะมิดเลยหลังคา
บ้านคุณป้าก็น้ำท่วมนะฮะแต่ยังมีจิตใจนะครับผมที่จะมาจิตอาสานะฮะครับตอนนี้พวกเราสองคนนะฮะก็อยู่ที่วัด
วัดกลางคลองสี่ค่ะ
ใช่ครับผมเพื่อที่จะมาแจกถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยครับ
แล้วก็ทาโร่ด้วยค่ะ
ใช่
อยู่นานหรือยังไงคะ
ประมาณสองอาทิตย์ได้
สองอาทิตย์นะ สู้ๆนะคะ
สู้ๆครับเป็นไงบ้างครับได้มาทำจิตอาสาวันนี้
ค่ะจากการที่ได้มาช่วยเหลือทั้งที่ศูนย์อพยพแล้วก็แจกของให้กับผู้ประสบภัยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยค่ะ ก็คือน้ำใจของคนไทยเนี่ยแหละค่ะที่ไม่หายไปเลยละค่ะแล้วเปรมล่ะรู้สึกยังไงบ้าง
อืม อ๋อรู้สึกดีฮะเพราะว่าได้มาทำในสิ่งที่วัยรุ่นคนหนึ่งก็อยากจะช่วยเหลือครับผมวันนี้เหนื่อยไหมเนี่ย
ก็เหนื่อยนะ แต่ก็มีความสุขเนอะที่ได้แบบว่ามอบรอยยิ้มให้คนอื่น
อืม เอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วง Hip Style by TARO ช่วงเวลาสั้นๆที่เต็มไปด้วยความมันโดนใจวัยรุ่นจ้า
กลับมาพบกับกิจกรรมดีๆกับพวกเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ